สำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับผมพี่น้องครับนี่ นั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับพี่น้องครับนี่ เป็นตัวสอนให้ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผมนี่เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเรามาอยู่กันที่แปลงสาธิตนะครับ หรือว่าแปลงทดลองอีกหนึ่งแปลงสำหรับข้าวนาปีของเราอีกหนึ่งสายพันธุ์ของแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ อยากให้พี่น้องป้องปายนะครับได้มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับนี่โอ้ยสำหรับพื้นที่อยู่หม่องนี้เนาะอำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามของเราเนาะครับเนาะ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ ที่มีลักษณะ เม็ดใหญ่เม็ดยาวนะครับนี่เวลาเฮาสีข้าวสารออกมานี่ เอาไปหนึ่งนี่เม็ดสีงามนี่ปาดปานตัวนอนเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คืออ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมครับพี่น้องครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ครับพี่น้องครับต้นเดือนตุลาคมนะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่กำลังขมครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งการเก็บเกี่ยวของข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ต้นเดือนธันวาคมเนาะ สำหรับความสูงครับพี่น้องครับนี่ก็ประมาณเพียงเอิกครับพี่น้องครับ ความสูงของข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ เราพอให้พี่น้องนะครับเบิ้ง บ่ล้มแม้แต่ต้นเดียวเลยครับ ไม่ล้มเลยนะครับ ผมนี่เนาะ เอานี่สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ก็เลยได้มาเว้าจาให้พี่น้องพ้องไปได้รับฟังนะครับสำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ ที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ แปลงแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ ผมที่อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆ เป็นอย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในการติดตามก็แล้วกันนะครับ ผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเป็นวันแรกนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีในการที่จะเปิด pre-order นะครับ สั่งจองล่วงหน้าสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ผมพี่น้องครับมีจำนวนจำกัดนะครับ ผม3หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 092 ครับ 5164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับเอาจังไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับถึงความคืบหน้าเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิได้มาเว้าใจพี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังนะครับเป็นระยะระยะกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่อุ้ยนี่ครับเป็นตะสอนให้ครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผม